ทำน้ำยาขนมค่ะคน อันนี้ก็
ฝีมือยายเพชร
ฝีมือแม่บ้านฉันเอง แซ่บแซ่บพี่น้อง ยาปลา ปลาดุกผสมปลาทู ฝีมือฉัน ฝีมือของฉันเองค่ะ นี่เห็นบ่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝีมือฉันจะฝีมือใคร เออ
ครับ
ปรุงเครื่องก่อน ผงนัวผงนัว ใส่ผงนัวค่ะทุกคน ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีหน่อยนึง แซ่บนัว ใส่ก็ ให้รสกลมกล่อม ตาลช้อนหนึ่ง ได้ปลาร้า ปลาร้าหน่อยนึง
ชิมก่อนนะ ชิมก่อนก่อนใส่เดี๋ยวมันจะ
ติดไหม ไม่เค็มหรอก นี่
ทำมาชิมแล้วมันเค็ม
บ่เค็ม ปลาร้าอีกจักหน่อยให้นัวนัว
ถ้าน้ำขาดเอาน้ำนั่น
หลาย น้ำต้มอันนี้แต่ไม่ใช่น้ำต้มปลานั่นแหละ
ชิมน้ำแล้วน้ำตัวนี้เค็ม
น้ำไม่เค็ม กินดอก เค็มมองได้บุ้งเข้ม อร่อยคน แซ่บ นี่ อร่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย ตายแล้ว เสร็จแล้ว กินเข้าไป กินได้คน เสร็จแล้วจบ แซ่บ
แม่
ฝีมือแม่เสร็จแล้วเด้อ น้ำยา ปลาแซ่บๆคน มีแต่เนื้อเลยเปิดแซ่บๆ เสร็จแล้วค่ะ คนกินก่อนนะคะขนมจีน2 กิโล ใส่ปัน ตากน้ำยาเข้มข้น วาบ ยาปลา ยากะทิ น้ำยาปลาดุก แซ่บทุกคน นี่ ใส่ผักอันนี้เข้าไปหน่อยนึง นี่ เด้อ กินด้วยกันทุกคน กินขนมจีนทุกคน แซ่บ
เอาแม่ เยอะ
เอาน้ำปลามาให้หน่อย ฉันจะกินรสเค็มหน่อยนึง ไม่ right เอาเด้อมาเด้อมาเด้อ เรียกปีใหม่เรียกปีใหม่ กินเสร็จก็ตามด้วยข้าวค่ะทุกคน ต้มปลา คืน เมื่อวานเรือ ตัดวันนี้